โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 89 เทพบุตรประจำโรงเรียน เห็นได้ชัดว่าฉินเฟิงดูมั่นใจ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะเรียกความเชื่อมั่นจากหลีเหยาเหยา กับลู่เหมิง ฉินเฟิง นายคิดจะไปที่โซน F อย่างนั้นเหรอ อย่าไปเลยนะ ที่นั่นมันอันตรายเกินไป หลีเหยาเหยารีบห้ามปราม แม้ฉินเฟิงจะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่น่าจะแข็งแกร่งถึงขั้นไปอยู่ในโซนนั้นได้ ลู่เหมิงชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยเช่นกัน ฉินเฟิง นายจะไปที่นั่นจริงๆเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะให้ยืมปืนเลเซอร์ หรืออะไรสักอย่างพกติดตัวไปด้วย รูเหมิงกล่าว ฉินเฟิงเผยรอยยิ้มจางๆ ขอบคุณนะ แต่นั้นไม่จำเป็นหรอก ฉินเฟิงเคาะประตูรถและเอ่ยเรียกเซียวไปหลี ออกมาได้แล้ว เมื่อคืนนี้ไปหลีไม่ได้เปลี่ยนกลับไปร่างเดิม แต่หลีเหยาเหยาเคยเห็นจิ้งจอกน้อยมาก่อน และยังรู้ชื่อสัตว์เลี้ยงตัวน้อยว่าคือเซียวไป ถึงฉินเฟิงจะเอ่ยชื่อที่ต่างออกไป แต่เธอก็ตั้งท่าป้องกันตัวเพื่อเอาไว้อยู่ดี ประตูรถล่องเวหาถูกเปิดออก พร้อมกับเด็กสาวผมยาวปบไหล่ก้าวเดินออกมา ผมยาวของเด็กสาวนุ่มสรวย แถมยังเปล่งประกายสีเงิน ใบหน้าน้อยๆ ฝ่ามือเล็กๆ ดูละเอียดอ่อนและสมบูรณ์แบบ คู่ดวงตาดังจิ้งจอก เพียงถูกจ้องมอง ก็ราวกับสามารถกระตุ้นจิตวิญญาณให้หลงเสน่ห์ จมูกเป็นสันดูประณีต ริมฝีปากสีเชอรี่ ให้ความรู้สึกถึงความอ่อนโยน รูปลักษณ์โดยรวม เผยถึงความบริสุทธิ์และไร้เดียงสา เธอแต่งตัวในชุดเดรสยาวสีสันสดใส สวมหมวกที่ถักทอจากฟางบนศีรษะไว้กันแดด แต่งตัวเช่นนี้ดูไม่เหมือนกับว่าจะมาต่อสู้ แต่มาเที่ยวซะมากกว่า ทันทีที่ไปหลีก้าวออกมา ดวงตาของเธอก็ตกลงบนร่างของฉินเฟิงโดยอัตโนมัติ เธอยิ้มร่าและกล่าวทักทาย ที่รัก คุณคิดว่าชุดวันนี้ของฉันดูดีไหม มุมปากของฉินเฟิงแข็งค้าง ทันใดนั้นเขารู้สึกเสียใจที่คิดเอารัดเอาเปรียบไปหลีเมื่อวาน โจฮาวตะลึงงัน เขาจ้องมองไปทางฉินเฟิงด้วยแววตามุ่งร้าย ไอ้บ้านี่ แกมันสัตว์ป่าขนาดแท้ ขนาดเสี่ยวไปก็ยังไม่ละเว้น ไม่เพียงแค่เขา แต่สีหน้าของหลีเหยาเหยากับลู่เหมิง ก็ยังเผยถึงความตกตะลึงเช่นกัน ไว้ค่อยอธิบาย ไปกันเถอะ ฉินเฟิงรีบตอบ เขาคว้าจับมือเสี่ยวไป แล้วพาออกไปทันที ถ้าเป็นสายตาของคนอื่น เขาคงไม่สนใจ แต่หากเป็นคนรู้จักอย่างโจฮาวแล้ว เขาก็อดหน้าแดงเล็กน้อยไม่ได้ เพราะโจฮาวรู้ตัวจริงของเสี่ยวไป เขารู้ว่ามันยังเป็นเพียงเด็กน้อย ต้องไม่ลืมนะว่าเสี่ยวไปเพิ่งจะเกิดได้แค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ไปก็ไป ไปหลีเดินเข้ามาข้างๆฉินเฟิงแต่ก็เบ้ปากอย่างไม่พอใจแต่รองเท้าฉันมันเดินลำบากจังที่รักช่วยอุ้มหน่อยสิ ฉินเฟิงทำอะไรไม่ถูกเพราะไปหลีมักจะอยู่บนไหล่เขาเสมอๆดังนั้นมันเลยกลายเป็นตัวขี้เกียจนานๆครั้งถึงจะยอมเดินกระทั่งในพื้นที่ต่อสู้ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะยืนดูเฉยๆไม่ทำอะไรแต่ฉินเฟิงก็ยังอดเอามันไปด้วยไม่ได้อยู่ดี เอา เอาก็เอา ฉินเฟิงย่อตัวลงไปหลีเอื้อมสองมือของคอเขาฉินเฟิงอุ้มเด็กสาวขึ้นแล้วพามุ่งหน้าสู่ทุ่งลาในความเป็นจริงในเวลานี้ฉินเฟิงได้กลายเป็นที่สะดุดตาพอสมควรแล้วไม่ต้องกล่าวถึงว่าตัวตนกำลังอุ้มเด็กสาวที่งามล้มเมืองมาด้วย ฉินเฟิงหลี่เหยาเหยาวิ่งตามไปได้สองก้าวแต่ก็ค้นพบว่าความเร็วของฉินเฟิงนั้นว่องไวเกินไป ดูเหมือนว่าระหว่างวิ่งเขาจะปลดปล่อยกำลังภายในออกมาด้วยดังนั้นผู้ใช้ ability ธาตุน้ำอย่างเธอเลยไม่สามารถไล่ตามได้ทันได้ ช่วงเวลานี้หลี่เหยาเหยาบังเกิดความรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังแสดงถึงความหึงหวงและอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นอย่างมากเธอไม่มีที่ให้ระบายพอเห็นโจฮาวมองมาตามหลังฉินเฟิง เธอก็แสดงออกถึงความไม่พอใจ อดไม่ได้ที่จะกล่าว รุ่นน้องโจฮาว ทำไมดูนายไม่เป็นห่วงฉินเฟิงเลย เขากำลังจะไปในทุ่งล่าโซนอันตรายนะ แล้วการนำเด็กผู้หญิงไปด้วยแบบนั้นมันจะไม่อันตรายไปกว่าเดิมหรอกเหรอ โจฮาวใส่มือไปมา ไม่หรอกจะไม่มีอันตรายแน่ๆ ก็นั่นมันราชันสัตว์ร้ายเชียวนาราชันที่แข็งแกร่งถึงขั้นสามารถขโมยผลเสมหะเลือดที่ถูกเก็บรักษาไว้โดยราชันขังข่าวได้ด้วยมือเปล่าเพียงเท่านี้ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของมันแล้ว หลีเหยาเหยากล่าวอย่างไม่พอใจแต่งตัวแบบนั้น ฉันว่าเด็กนั่นคงไม่มีพลังต่อสู้เธอจะต้องทำให้ฉินเฟิงลำบากแน่ๆ ดวงตาของโจฮาวเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจเขาเข้าใจแล้วในตอนนี้ว่าหลีเหยาเหยาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับไปหลีแต่กังวลเกี่ยวกับฉินเฟิง ทำไมจู่ๆฉันสัมผัสได้ถึงกลิ่น ถึงคนอกหักกันละเนี่ย ลู่เหมิงกระทุ้งศอกเข้าท้องโจฮาวรุ่นน้องโจระวังคำพูดหน่อยรู้ไว้ด้วยอะไรควรอะไรไม่ควรจะพูดมันออกมา ลู่เหมิงมองไปทางโจฮาวในเชิงตำหนิ จู่ๆหลี่เหยาเหยาก็รู้สึกว่าเธอไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว ดวงตาของเธอแดงไปชั่วขณะแต่ในเวลานั้นเองมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพอดีแล้วเขาก็เห็นหลี่เหยาเหยากับลู่เหมิง อ้าว รุ่นน้องลีปฏิบัติการปราบปรามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะ สนใจมาเข้าทีมกับพวกเราไหม ได้ยินมาว่าทีมที่เธอสร้างขึ้นก่อนหน้านี้โดนยุบไปแล้วนี่ เสียงที่อ่อนโยนดังขึ้นหลีเหยาเหยาและอีกสองคนหันไปตามเสียงทันใดนั้นดวงตาของทั้งสามก็เปล่งประกายสดใสชายเบื้องหน้ามีความสูงถึง180 เซนติเมตรแม้รูปลักษณ์จะไม่ได้ดูแข็งแกร่งเป็นพิเศษ แต่หากแต่ก็มีท่าทีอ่อนโยนสวมใส่กรอบแว่นตาสีทองถ้าคนไม่รู้จักมาพบเห็นคงคิดว่าเขาเป็นหนอนหนังสือ รุ่นพี่เกาฉันจะเข้าร่วมได้จริงๆเหรอหลีเหยาเหยาเริ่มประหม่าปัจจุบันนักเรียนชายที่อยู่ตรงหน้าทั้งสามไม่ใช่ใครอื่นแต่คือเทพบุตรประจำสถาบันระดับสูงทางตอนเหนือ เป็นรุ่นพี่ที่แข็งแกร่งที่สุดในชั้นปีที่3เกาหลิงฮาน เขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเป็นผู้ใช้ ability ธาตุลมแต่ตอนนี้เขาจะยังเรียนอยู่แต่กลับตัดผ่านขึ้นสู่เลเวล F แล้วบอกได้เลยว่าหากเพียงเขาเอ่ยปากตกลงก็จะสามารถอยู่ในสถาบันต่อในฐานะอาจารย์ได้เลย ก็ได้อยู่แล้วสิ ไม่อย่างนั้นฉันจะมาถามเธอทำไมกันเกาหลิงฮานยิ้มเมื่อได้ยินเป็นธรรมดาที่หลีเหยาเหยาจะตื่นเต้นจนไม่อาจเอ่ยคำใดไปได้ชั่วขณะ ต้องทราบนะว่าเกาหลิงฮานมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนั่นหมายความว่าหากร่วมมือกับเขาคู่ต่อสู้กับศัตรูวัตถุดิบและผลงานที่จะได้รับย่อมสูงมากเช่นกันแต่ว่า หลีเหยาเหยาหันมามองลู่เหมิงที่อยู่ข้างๆสถาบันระดับสูงมีการสร้างทีมผสมจากสาขาต่างๆในชั้นปีเดียวกันเพื่อจะได้ดูแลกันและกันเวลาเดินทางสู่ทุ่งลาเดิมทีในทีมจะมีหลีเหยาเหยาลู่เหมิงหวังไข่เจิงเว่นซวนและหยูไห่ ยังไงก็ตามเมื่อดึงเดือนก่อนทีมของเธอดันไปเผชิญอันตรายเข้าสุดท้ายเลยละหองละแหงกันดังนั้นตอนนี้เมื่อได้รับภารกิจใหม่อีกครั้งในทีมจึงเหลือเพียงหลีเหยาเหยากับลู่เหมิงและหากหลีเหยาเหยาจากไปในทีมก็จะเหลือลู่เหมิงอยู่เพียงลำพัง เหยาเหยา ยังมัวลังเลอะไรอยู่อีกล่ะไปเร็วเข้าสิโอกาสดีๆแบบนี้เธอต้องไม่สูญเสียมันไปนะ ลู่เหมิงกระซิบอย่างเงียบๆแต่ในความเป็นจริงย่อมเป็นธรรมดาที่เกาหลิงฮานจะได้ยินมุมปากของเขาผุดรอยยิ้มน้อยๆขึ้นในสายตาบ่งบอกชัดว่าเป็นไปตามแผน รุ่นน้องลูจะมาเข้าร่วมกับพวกเราด้วยก็ได้นะ ลู่เหมิงโบกมือไม่เป็นไรค่ะฉันยังมีบางอย่างที่ต้องทำรุ่นพี่พาเหยาๆไปเถอะ รอยยิ้มมุมปากของเกาหลิงฮานแข็งทื่อไปทันที ก็ได้เหมิงเหมิงแต่เธอต้องระมัดระวังตัวให้มากนะ หลีเหยาเหยาตัดสินใจแล้วว่าจะไปกับเกาหลิงฮาน แต่ในความเป็นจริงที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะก่อนหน้านี้เธอได้เชื้อเชิญชินเฟิงให้ไปด้วยกันแต่สุดท้ายก็ถูกปฏิเสธคราวนี้เกาหลิงฮานเป็นฝ่ายเชิญเธอซะเองเธอย่อมเป็นธรรมดาที่เธอจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ฮึ ชินเฟิงไอ้คนตาบอดคอยดูนะฉันจะไม่สนใจนายอีกแล้ว เกาหลิงฮานต้องการจะเอ่ยอะไรบางอย่างแต่เมื่อเห็นท่าทีของหลีเหยาเหยาที่คล้ายกำลังเดือดปุดๆและสัญญาณมือของลู่เหมิงที่อยู่ด้านหลังในที่สุดเขาก็ไม่ได้เอ่ยคำเชิญซ้ำสอง และนำหลีเหยาเหยาเดินจากไป ตอนนี้ในจุดเดิมเหลือแค่ลู่เหมิงกับโจฮาว รุ่นน้องโจมารวมทีมกับฉันฉันจะปกป้องนายเองไม่อย่างนั้นด้วยร่างกายเล็กจ้อยแบบนี้ถ้าไปรุยคนเดียวคงไม่พ้นโดนพวกซากศพจับไปกินแน่นอน รู้เหมิงกล่าวสบประมาท โจหาวไร้คำจะกล่าวใครกันแน่ที่จะถูกกินแต่ก็ช่างเถอะ เห็นว่าคู่หูคราวนี้ก็น่ารักไม่เลวฉะนั้นจะลองยอมอยู่ด้วยสักครั้งก็แล้วกัน โจฮาวยังไม่รู้จักคนอื่นๆแต่ถ้าแค่เฉพาะลู่เหมิงก็ยังพอร่วมทีมกันได้ชินเฟิงไม่ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาพาไปหลีออกจากสายตาของผู้คนและมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางสนามรบอีกครั้งเพราะมีต้นไม้แห้งเหี่ยวคอยบดบังร่างของชินเฟิงจึงสามารถหายไปจากสายตาของผู้คนได้อย่างรวดเร็ว